โอ้ดินด้านล่างมีแต่กะทิเลยพี่น้องครับผม โอ้ อันตรายครับเห็นไหมหักได้นั่น โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อันตรายมากเลย โอ้คนขับต้องแบบ วางแผนดีๆฝีมือดีๆนะ นี่ นี่อยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ นะครับทีมงานโทรหนึ่ง จานชายจานชาย นี่ครับปู ปูแล้วก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับเอาดินแห้งปูก่อน ประมาณ เอ่อ สามสิบเซน งานห้าหมื่นคิวครับผม อันนี้ก็เป็นขอบนะครับขอบสระหรือว่าเขื่อนนะครับ งานนี้ต้องใช้รอยยี่ยืนนะครับ ยืนทำงานนะครับใช้สองร้อยไม่ได้ครับ ติดแน่นอนครับสองร้อยนี่ ถ้าใช้สองร้อยมาทำต้องมีแผ่นเหล็กนะครับ ดูดินนะครับ ตัวนี้สิบสองตันนะครับถ้าสองร้อยนี่ยี่สิบ หนักกว่ากันเยอะครับ ดีที่ความลึกไม่เท่าไหร่นะครับ รอยยี่ก็ทำงานได้นะครับ จานชายวางแผนโดย ขุดดินแห้งปูนะครับไปเรื่อยๆครับ หลายคนว่าทำไมไม่เอาสองร้อยมาก็ดูสภาพดินก่อนนะครับ ดูสภาพดินนะครับไม่คุ้มกัน กับรถติดลม อันนี้ก็คือชักร่องนะครับชักร่องเอ่อให้น้ำ ไหลออกไปนะครับ ให้ดินมันแห้งนะครับ แล้วค่อยเย้ โอ้ จานชายจะแกล้งอีกแหละ ชายบ้านนาผู้โด่งดัง <laughs> สวัสดีไปยังจานชายครับผม ดินแถวนี้นี่ นี่มันมันแบบ มันไม่ใช่แบบที่ลุ่มนะครับมันเป็นที่เนินครับผม มันเป็นเนินนะครับแต่ว่า โอ้ เด็ก เย่จะเอาให้ได้เลยวะ โอ้ ดูครับ โอ้ อย่าประเด็นให้ อัดจารบีหน่อย ขับอย่างเดียวเลย <laughs> หยอกหยอกครับหยอกกันเล่นเฉยๆครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ใช้แล้วรวยครับ ถ้าดูแลมันดีๆนะครับ ซ่อมถึงก็ใช้ยาวครับรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นผมจะแปลงคันเร่งหน่อยนะครับคือคันเร่งมัน แข็งมากนะครับ แปลงเป็น ใช้มอเตอร์กระจกนะครับกดเอา อะไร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  อะไร แปลงใส่มอเตอร์กระจกครับ แล้วก็กดปึ๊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 ดนะครับ ไม่ต้องแบบเอามือดัน สายคันเร่งนะครับ คันเร่งแข็งครับ ดันจนเมื่อยเลยเดี๋ยว มีปลาไหลไม่ดีไม่มีหรอกแบบนี้ โอ้โห เกือบโดน งานห้าหมื่นคิวก็โอ้โห ก็ นานอยู่นะห้าหมื่นคิว ประมาณสองเดือนไหม สิบล้อวิ่งไม่ได้หรอกครับงานนี้บอกเลย ได้แต่หกล้อครับ ถ้าสิบล้อมาวิ่งนี่ไม่ชนะจะทำทางหรอกพี่น้อง <laughs> ต้องหกล้ออย่างเดียวครับ นี่ดูครับขุดไปก็เจอ เจอแล้วเห็นไหม ดินกะทิ งานนี้สองร้อยนี่หมดสิทธิ์ลงเลยครับ ถ้าสองร้อยลงก็ต้องมีไม้มีแผ่นเหล็กนะครับมารอง ไม่มีอาการโหลดแล้วนะครับ ตัวนี้ ตั้งปั๊มเรียบร้อยครับ ยิ่งลึกยิ่งสมองครับ โอ้โห จานชัย อยากเห็นลึกๆจะเป็นยังไง เอาหกล้อวิ่งงานนี้ น่าจะช้ำอยู่นะ <laughs> ดินแบบนี้ ช้ำเลยแหละ บอกตรงอืม โอ้โห อาการออกเลย รถรุ่นนี้ปกติจะสีเหลืองนะครับ อันนี้ทำสีใหม่ น่าจะพ่นทับเลยครับ ราคารุ่นนี้นะครับ สภาพนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าครับ ไม่เกินหกสิบ รุ่นนี้ ประมาณสักห้าสิบแปดได้ครับ ถ้าระบบเต็มระบบดี แต่ถ้าสีเดิมก็ได้อยู่นะ หกสิบ บางคนซื้อรถก็คือเขาก็ดูสีด้วย ถ้าสีเดิมก็ได้ราคาหน่อย ก็ bye bye ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ก็ดินก็จะเท เอาไปเทข้างๆคันนะครับ ที่เทก็เยอะครับ อันนี้คือ เปิดหน้าก่อนเปิดร่องชักร่องนะครับให้ ให้ดินฝั่งนี้แห้งก่อนนี่ฝั่งนี้ ครับ เทปูไปเรื่อยๆครับ เอาหญ้าปูครับ <laughs> ปลอดภัยแน่นอน นี่ลองยืนทำงานแบบไม่ปูดูครับ ผมว่ามีสิทธิ์ร่วงครับ เอาบ๊ายบายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ